สวัสดีค่ะ พบกับแจ่มและ Richy Online Market EP ที่ 9 กันเหมือนเดิมนะคะ วันนี้ค่ะแจ่มพาคุณผู้ชมมาอยู่กันที่ย่านสุดชิคอย่างย่านเอกมัยค่ะ อย่างที่รู้กันนะคะว่าเอกมัยเนี่ยเป็นแหล่งรวมร้านอาหารและคาเฟ่ไว้มากมายเลยค่ะ นอกจากนี้นะคะ ที่ดินของที่นี่นะคะ ยังราคาสูงมากๆเลยทีเดียว วันนี้แจ่มเลยพาคุณผู้ชมค่ะ มาชมอีกหนึ่งโครงการของ Richy นะคะ ที่เรียกได้ว่าอยู่ใจกลางเอกมัยเลยค่ะ นอกจากนี้นะคะยังเดินทางได้สะดวกสุดๆค่ะ ทั้งสามารถเดินทางได้ทั้งทางถนนเพชรบุรีค่ะ ทางถนนสุขุมวิทนะคะ หรือว่าจะเป็น BTS เอกมัยค่ะ เพียงแค่ 700 เมตรเท่านั้นค่ะ ใกล้มากๆ และตอนนี้ค่ะแจ่มยืนอยู่ที่ Big C เอกมัยนะคะ ซึ่งอยู่ใกล้โครงการของเรา แต่ว่าก่อนอื่นเนี่ยแจ่มขออนุญาตแจกของรางวัลก่อนค่ะ เป็นบัตรดูหนังนะคะของ Major Cineplex ค่ะจำนวน 3 รางวัล สามารถดูได้ทุกเรื่องทุกรอบทุกสาขาเลยนะคะ กติกาเนี่ยก็ง่ายเหมือนเดิมค่ะ เพียงคุณผู้ชมกดไลค์และแชร์ไลฟ์นี้ค่ะ ให้เป็นสาธารณะ ทางเรานะคะ จะสุ่มผู้โชคดีหลังจบรายการค่ะ ขออนุญาตสงวนสิทธิ์นะคะสำหรับผู้ที่ยังไม่เคยได้ร่วมกิจกรรมของเราค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กันเยอะๆนะคะ และตอนนี้ค่ะแจ่มจะพาคุณผู้ชมนะคะ เดินไปที่โครงการค่ะ The Rich เอกมัยค่ะ จากตรงนี้นะคะ เพียงแค่ 29 เท่านั้นค่ะ เรียกได้ว่าใกล้สุดๆเลยค่ะ ตามแจ่มมาเลยค่ะ และก่อนที่เราจะไปชมโครงการนะคะ แจ่มขออนุญาตแจ้งโปรโมชั่นพิเศษสำหรับเดือนนี้ค่ะ กับ Richy Online Market 10 เต็ม 10 ราคาดีไม่มียั้งกับ 10 ยูนิตพิเศษในเดือนนี้นะคะ ที่จะทำให้ทุกคนร้องว้าวกันเลยสำหรับลูกค้าที่จองในเดือนนี้เราแถมฟรีไปเลยค่ะกับ iPhone 12 นะคะ ขนาด 128 กิกะไบต์ค่ะ เดี๋ยวมาลุ้นกันนะคะว่าห้องที่เราคัดมาเนี่ยจะสวยและคุ้มค่าแค่ไหนค่ะ และตอนนี้นะคะเราก็มาถึงกันแล้วค่ะกับโครงการ The Rich เอกมัยนะคะ เพียงแค่ 29 เท่านั้นค่ะ จาก Big C เอกมัยค่ะ และต่อไปนะคะเราจะมาพบกับพี่แนนค่ะ ฝ่ายขายประจำโครงการนี้นะคะ ตามแจมมาเลยค่ะ
สวัสดีครับเดลิทเอกมัยยินดีต้อนรับครับ
สวัสดีค่ะพี่แนน
สวัสดีค่ะน้องแต้มสวัสดีค่ะคุณผู้ชมทางบ้านแนนเป็นฝ่ายขายประจำโครงการ The Rich เอกมัยนะคะ
ค่ะพี่แนนคะโครงการนี้มีความพิเศษตรงไหนบ้างคะ
สำหรับตัวโครงการของเราค่ะเป็นอาคารสูง 45 ชั้น
พี่แนนคะแล้ว Facility ของโครงการนี้ค่ะมีอะไรบ้างคะ
ค่ะสำหรับ Facility ของโครงการเรานะคะน้องแจ๋มจัดว่าจัดเต็มมากๆเลยค่ะตั้งแต่บริเวณทางเข้าด้านหน้าที่ชั้น1นะคะตรงนี้จะมีสวนขนาดใหญ่ บริเวณสวนตรงนี้จะเป็นในส่วนของสนามเด็กเล่นค่ะและลานจอดรถจักรยาน
ค่ะ
พอเข้ามาทางด้านโครงการตรงนี้จะเป็นจุด drop off นะคะตรงนี้จะเป็นจุดสำหรับ EV Charging Station ค่ะบริเวณด้านหลังจะเป็นช่องจอดสำหรับที่จอดรถระบบอัตโนมัติของเรานะคะเข้ามาในส่วนของล็อบบี้ตรงนี้จะเป็น
ค่ะ
Ambient Lobby ค่ะ บริเวณตรงนี้ก็จะมีเป็น Mail Room นะคะแล้วก็เป็น
ค่ะ
Smart Locker ด้วย
อืม
ในส่วนของชั้น 1 ค่ะ ชั้น 2 ถึงชั้น 9 จะเป็นบริเวณที่จอดรถนะคะที่จะเป็นระบบ Automatic Parking ขึ้นมาที่ชั้น
อืม
36 ค่ะ ตรงนี้เป็น Sky Garden
ตรงนี้เลยใช่ไหมคะพี่แนน
ค่ะ และจุดสำคัญของโครงการเราค่ะอยู่ที่ชั้น 44 และ 45 ของโครงการค่ะ บริเวณชั้น 44 นะคะ จะแบ่งเป็นส่วนกลางในส่วนของ Indoor และ Outdoor
ค่ะ
ในส่วนของ Indoor ค่ะ ของเราจะมีในส่วนของ Fitness นะคะ Kids Play Zone นะคะ Game Room และบริเวณด้านนี้ค่ะจะเป็น Ambient Sky Lounge นะคะ แล้วก็จะเป็นลักษณะของ Double Volume Lobby
แล้วตรงข้างบนชั้น 45 ล่ะคะพี่แนนมีอะไรบ้างคะ
ด้านบนสุดค่ะชั้น 45 นะคะ จะมีทั้ง Co-working Space Co-Kitchen and Dining ค่ะน้องแจ๋ม และที่สำคัญที่สุดของโครงการเราค่ะบริเวณด้านหน้าตรงนี้นะคะ จะเป็นออนเซ็นนะคะ ตรงนี้ซึ่งเป็น private onsen ค่ะ ลูกค้าสามารถชมวิวทองหล่อได้เต็มๆเลยค่ะ จะเป็น City View ทั้งหมดเลย
ก็คือจะเห็นทั้งวิวทองหล่อวิวสุขุมวิทโซนด้านนู้นใช่ไหมคะพี่แนน
ใช่ค่ะ
ถือว่าส่วนกลางของที่นี่นะคะ จัดเต็มมากๆเลย แจ่มรู้สึกอิจฉาลูกบ้านโครงการนี้ล่วงหน้าเลย
ค่ะยังไม่หมดเท่านี้ค่ะน้องแจ๋ม
ค่ะ
ด้านบนสุดค่ะจะเป็นRooftop Garden นะคะ จะมี Sky Track อยู่ด้านบนด้วยค่ะ
ก็คือวิ่งออกกำลังกายข้างบนไปด้วย แล้วก็ดูวิวไปด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ค่ะพี่แนนคะแล้ววันนี้พี่แนนจะพาแจ่มไปดูเป็นห้องตัวอย่างแบบไหนบ้างคะ
ห้องตัวอย่างของเราทั้งหมดมีทั้งหมด 3 แบบด้วยกันค่ะ มีทั้ง 1 ห้องนอน 2 ห้องนอน และก็รูปแบบของห้อง loft ค่ะ
ค่ะ งั้นเดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่านะคะพี่แนน
ค่ะ เดี๋ยวแนนพาไปชมค่ะ
และแจ่มขออนุญาตฝากโปรโมชั่นพิเศษสำหรับเดือนนี้นะคะ กับ Richy Online Market 10 เต็ม 10 ราคาดีไม่มียั้งกับ 10 ยูนิตพิเศษในเดือนนี้ ที่จะทำให้ทุกท่านนะคะร้องว้าวเลยสำหรับลูกค้าที่จองเนี่ย เราแถมฟรีไปเลยค่ะ iPhone 12 ขนาด 128 GB ค่ะ เดี๋ยวเรามาลุ้นกันค่ะว่าห้องเราจะสวยและคุ้มค่าแค่ไหนค่ะ พี่แนนคะแล้วสำหรับการเดินทางของโครงการนี้อะค่ะเป็นยังไงบ้างคะ
สำหรับตัวโครงการเราค่ะ อยู่ห่างจากตัว BTS เอกมัยนะคะ เพียงแค่ 800 เมตรเท่านั้นค่ะน้องแจ๋มแต่ที่พิเศษสุดๆนะคะ
ค่ะ
คือตัวโครงการของเราค่ะ มีรถรับส่ง
ค่ะ
ไปจากตัวโครงการไปจนถึง BTS เอกมัยค่ะ เป็นรถตู้ Hyundai H1 นะคะ
ค่ะก็คือมีรถรับส่งให้เลยไม่ต้องลูกบ้านไม่ต้องเดินเองใช่ไหมคะพี่แนน
ใช่ค่ะ หรือจริงๆ ถ้าลูกบ้านจะออกกำลังกายก็เดินเพียงนิดเดียวเท่านั้นเองค่ะ
ค่ะพี่แนนคะแล้ววันนี้พี่แนนจะพาแจมมาดูห้องแรกเนี่ยเป็นห้องรูปแบบไหนคะ
ค่ะสำหรับห้องแรกที่พี่จะพามาชมนะคะ
ค่ะ
จะเป็นห้องขนาด 1 ห้องนอนและ 1 ห้องอเนกประสงค์ค่ะ ขนาด 34 ตารางเมตรค่ะ
ค่ะ ก็คือพอเข้ามาในห้องแล้วเนี่ยเราก็จะเจอเป็น ครัวก่อนเลยใช่ไหมคะพี่แนน
ใช่ค่ะ สำหรับตัวห้องของเราค่ะ ลูกค้าจะได้รับครัวรูปแบบตามนี้เลย
เป็นเซตนี้เลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ จะเป็นของ Panasonic นะคะ ซึ่งตัวฟังก์ชันการใช้งานนะคะจะค่อนข้างสะดวกมากๆเลยค่ะน้องแจม
ค่ะ ก็คือจะมีเป็นชั้นให้
ที่คว่ำจานใช่ค่ะ เป็นชั้นคว่ำจานนะคะด้านนี้
อันนี้จะเป็น soft close ด้วยใช่ไหมคะพี่แนน
ใช่ค่ะ ตรงนี้สำหรับคนตัวเล็กๆอย่างน้องแจมนี่ยิ่งสะดวกเลยค่ะ
ก็คือต้องมันจะเป็นระบบแบบดึงลงมาใช่ไหมคะเพื่อแบบ
ใช่ค่ะตรงนี้ก็จะเป็น soft push เหมือนกันนะคะ
อ๋ อ
เวลาเราดันขึ้นไปเนี่ยก็จะไม่กระแทกค่ะตรงนี้หยิบของค่อนข้างสะดวกค่ะ
อ๋อ
แล้วก็ฟังก์ชันการใช้งานใส่ของได้ค่อนข้างเยอะเลย
ก็คือเหมาะกับพวกเป็นครัวเนาะ
รับน้ำหนักได้ ใช่ค่ะ
ก็
ตรงนี้รับน้ำหนักได้เยอะมากๆด้วย
ก็คืออันนี้เหมือนจะไม่ค่อยเห็นที่โครงการในอื่นใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ ไม่ค่อยมีโครงการไหนให้กันค่ะ
โอเคแล้วก็จะมีเป็น
ตรงนี้เราจะให้ในส่วนของเตาไฟฟ้าค่ะ
อันนี้ด้วยใช่ไหมคะพี่แนน
ที่ดูดควันนะคะ แล้วก็ในส่วนของซิงค์ล้างจานบริเวณด้านนี้เราก็มีให้ด้วยค่ะ ตรงนี้ลูกค้าสามารถปรับฟังก์ชันได้ค่ะ
อ๋อ
กรณีถ้าลูกค้าจะใช้ตัวอ่างตรงนี้ก็สามารถเปิดมาได้นะคะ หรือว่าถ้าไม่ได้ใช้งานแล้วก็ปิดสามารถ
ปิด เพิ่ม
วางพื้นที่ใช้สอยตรงนี้ได้ด้วย
พื้นที่ แล้วเป็นต่อไปจะเป็นห้องน้ำใช่ไหมคะพี่แนน
ค่ะ ในส่วนของห้องน้ำค่ะ ตรงนี้จะแบ่งเป็นในส่วนของโซนแห้งและโซนเปียก
ค่ะ
นะคะ ตัวสุขภัณฑ์เราให้ระบบอัตโนมัติค่ะ
ก็คือให้เป็น
นะ ใช
สุขภัณฑ์อัตโนมัติเลยใช่ไหมคะ
่ ใช่ค่ะ เป็นลักษณะนี้เลยนะคะ
ค่ะ
สำหรับในส่วนของโซนเปียกนะคะ ตรงนี้เราจะให้ทั้ง rain shower แล้วก็ฝักบัวค่ะน้องแจม
ก็คือให้ก็คือรูปแบบนี้เลยในห้องน้ำ
ใช่ค่ะ
อันนี้เหมาะสำหรับคนที่ไม่ชอบการเปียกนะคะใช่ไหมพี่แนน
ใช่ค่ะ เราก็คือจะกั้นห้องกั้นบานกระจกให้เลย
อันนี้พื้นที่มันก็คือจะวางเป็น
มา เป็นโต๊ะอาหารค่ะเป็นโต๊ะเล็กๆค่ะสำหรับสองท่าน
โต๊ะ โต๊ะได้ อืม
นะคะ ตรงนี้เป็นในส่วนของห้องนั่งเล่นนะคะ ตรงนี้ระยะดูทีวีค่อนข้างสบายเลยค่ะ น้องแจมลองนั่งดูได้เลย
ก็คือ
ตรงนี้ดูได้สบายมากๆเลย
ไม่ไกลนะ ไม่ไกลไม่ใกล้เกินไปใช่ไหมพี่แนน
ใช่ค่ะ ดูได้สบายๆเลย
จะได้ไม่ปวดตาอันนี้ก็คือวางเป็นทีวีแบบขนาดใหญ่ได้เลย
ได้เลยค่ะ 55 นิ้ว 65 นิ้วยังได้เลย
แล้วก็ข้างๆนี้จะเป็น
ห้องตรงนี้จะเป็นลักษณะของห้องอเนกประสงค์ค่ะ
ห้อง ค่ะ
ลูกค้าสามารถทำเป็นห้องทำงานก็ได้ค่ะ หรือจริงๆเราจะเอาโต๊ะเล็กๆมาตั้งไว้นั่งจิบชายามบ่ายนะคะ นั่งดูวิวโดยรอบได้เลย
เพราะว่าเขาให้เป็นกระจก
ใช่ค่ะ
บานใหญ่ใช่ไหมคะพี่แนน
ใช่ค่ะ ตรงนี้ได้กระจกเต็มบานเลย
ก็ดูวิวได้สะดวกเลย
ค่ะใช่ค่ะ
งั้นเดี๋ยวเราไปดูเป็นห้องนอน
ค่ะ เดี๋ยวเราไปดูห้องนอนกันเลย
นะ
สำหรับห้องนอนนะคะ
ค่ะ
ตรงนี้ลูกค้าจะวางเป็นเตียง 5 ฟุตก็ได้หรือ 6 ฟุตก็ได้สบายๆค่ะ
ก็คือมันจะมีพื้นที่เหลือใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
แล้วก็
ค่อนข้างกว้าง
จะเป็นให้กระจกบานใหญ่
ใช่
ก็คือดูวิวได้ด้วย
ใช่ค่ะ
แล้วก็ระเบียงนี่คือจะเป็นค่อนข้างกว้างนะคะพี่แนนจากที่เห็น
ระเบียงที่นี่กว้างมากเลยค่ะ
ค่ะ มันก็จะวางเป็นตู้เครื่องซักผ้า
เป็นเครื่องซักผ้าได้นะคะ หรือว่าอย่างที่บอก ถ้าตรงนั้นเราไปโต๊ะทำงาน ตรงนี้เราอาจจะเป็นแบบโต๊ะก็ใช
โต๊ะเล็กๆใช่ไหมคะเอาไว้แบบดูวิว
่ ไว้นั่งดูพระอาทิตย์ตกได้เลยตรงนี้
เพราะว่าวิวเพราะอย่างที่พูดก็มันจะเห็นเป็นวิว
เป็น city view ค่ะ
city view ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ค่ะพี่แนนคะแล้วต่อไปจะเป็นเราจะไปดูเป็นห้องไหน
ห้องต่อไปที่พี่จะพาไปชมนะคะ เป็นขนาด 2 ห้องนอนค่ะ 58 ตารางเมตรนะคะ
ขนาด2 ห้องนอนจะอยู่ชั้นล่างใช่ไหมคะ
อยู่ที่ ใช่ค่ะอยู่ชั้นล่างค่ะ เดี๋ยวเราไปดูชั้นล่างกันดีกว่า
โอเคค่ะงั้นเดี๋ยวเรา ลงไปดูกันเลยค่ะ
ค่ะ
และสำหรับท่านใดนะคะที่สนใจโครงการนี้ค่ะหรือจะเป็นโครงการอื่นในเครือริชี่นะคะสามารถแอดไลน์ @rp2002 ค่ะและสามารถทำตามขั้นตอนดังต่อไปนี้ได้เลยพี่แนนคะแล้วห้องต่อไปจะเป็นห้องรูปแบบไหนคะที่จะพาแจมมาดู
สำหรับห้อง ต่อไปค่ะ พี่จะพาไปดูขนาด 2 ห้องนอนนะคะ เป็นขนาดใหญ่ของโครงการเราเลยคือ 58 ตารางเมตรค่ะ
เป็นแบบ Mono ใช่ไหมคะพี่แนน
ใช่ค่ะ
เข้ามาแจมรู้สึกว่ามันกว้างโปร่งมากเลยนะคะพี่แนน
ใช่เลยค่ะสำหรับห้องของเราอะค่ะ ทุกยูนิตนะคะ จะสูงอยู่ที่2เมตร70เซนค่ะ
อ๋อสูง2 เมตร
มันก็เลยได้โปร่งมากๆเลยค่ะ
7
แล้วก็ดูกว้างมากด้วย
ใช่ค่ะ
สำหรับบริเวณส่วนแรกตรงนี้ค่ะ จะเป็นในส่วนของห้องนั่งเล่นนะคะ
ค่ะ
น้องแจ่มจะสังเกตเห็นว่าห้องมันจะกว้าง และเชื่อมต่อกับในโซนของโต๊ะอาหาร
โต๊ะอาหารใช่ไหม
นะคะ และห้องนั่งเล่นตรงนี้ค่ะ จะอยู่เชื่อมต่อระหว่างห้องนอนใหญ่แล้วก็ห้องนอนเล็ก แปลว่าคนในครอบครัวค่ะ จะออกมาใช้พื้นที่ร่วมกันตรงนี้ได้ค่อนข้างสะดวกมากๆเลย
แล้วก็มันจะให้เป็นกระจกบานใหญ่ทำให้ห้องมันยิ่งรู้สึกโปร่งมากขึ้นใช่ไหมคะพี่แนน
ใช่ค่ะ
ค่ะอันนี้เดี๋ยวเราไปดูเป็นห้องนอนใหญ่กันก่อนใช่ไหมคะ
ค่ะเดี๋ยวพี่พาไปชมห้องนอนใหญ่เลย ค่ะสำหรับห้องนอนใหญ่ตรงนี้ค่ะ จุดเด่นของเราก็คือบริเวณกระจกด้านหน้าตรงนี้นะคะ
ค่ะ
น้องแจ่มสังเกตได้ว่ากระจกตรงนี้จะเต็มบานเลยนะคะ ซึ่งน้องแจ่มจะเห็นได้ทั้งวิวทางด้านสุขุมวิทและทองหล่อจากวิวด้านนี้เลย
ก็คือเป็นห้องนอนที่เป็นกระจกบานใหญ่ก็คือตื่นมาก็เห็น
โล่งมากๆเลย ใช่ค่ะ ใช่
วิวได้เลย
ใช่ค่ะน้องแจ่มวิวโล่งมากๆเลยตรงนี้
อันนี้เตียงก็ใส่แบบ5ฟุตกับ6ฟุตได้ใช่ไหม
5 ฟุตหรือ 6 ฟุตได้สบายๆเลยค่ะตรงนี้
ค่ะแล้วอันนี้เป็นห้องน้ำเป็นห้องน้ำในตัวใช่ไหมคะ
ห้องน้ำของเราค่ะน้องแจ๋มจะเป็น
ค่ะ
sexy bath นะคะ
ค่ะ
ตรงนี้จะเป็นในส่วนของ Sexy Bar ค่ะ แล้วก็ตรงนี้ลูกค้า
ดูวิวไปด้วยใช่ไหม่คะ
ใช จะได้ดูวิวทองหล่อกันไปด้วยนะคะ และของเราค่ะให้เป็นเครื่องกรองน้ำสำหรับอาบนะคะ
ค่ะ
เป็นของ 3M ค่ะ ตัวนี้จะช่วยในส่วนของรักษาบำรุงรักษาเส้นผมของเราค่ะ แล้วก็ผิวหนังป้องกันพวกสารคลอรีนที่มาจากน้ำ
อืม อ๋อ
นะคะ หรือว่าบางทีอะค่ะที่เราออกไปข้างนอกแล้วเจอมลภาวะเนาะเพราะว่าเราอยู่กรุงเทพเนาะควันเยอะฝุ่นเยอะ
ค่ะ
ตรงนี้ค่ะก็ช่วยได้
มันก็จะช่วยพวกรักษาพวกผดผื่นอาการแพ้ใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ค่ะ เป็นการดูแลรักษาผิวที่ดีเลย
อันนี้ก็คือให้ทุกยูนิตเลยใช่ไหมคะพี่แนน
ใช่ค่ะ ตรงนี้เป็นอุปกรณ์เวลเทคค่ะ ที่เราให้ทุกๆห้อง
อืมส่วนอ่างล้างหน้าเราก็จะให้มาเป็นอย่างนี้เลยใช่ไหมคะพี่แนนกับกระจก
ถูกต้องค่ะน้องแจม
ก็คือแล้วก็เป็น
ตัวสุขภัณฑ์
สุขภัณฑ์อัตโนมัติเหมือนกัน
ใช่ค่ะ ตัวสุขภัณฑ์ของเรานะคะ จะเป็นระบบอัตโนมัติค่ะ มีรีโมทคอนโทรลด้านข้างนะคะ ตรงนี้จะเป็นฝาเปิดแบบอัตโนมัติค่ะ เพียงแค่น้องแจมเดินผ่านเปิดพร้อมใช้งานเลย
มันก็จะเปิดขึ้นมาเองเลย
ใช่ค่ะ
ถือว่าเราจะไม่ต้องแบบเอามือไปจับให้สกปรกใช่ไหมคะพี่แนน
ใช่ค่ะน้องแจม
แล้วก็เป็นตู้เสื้อผ้านี่ให้มาอย่างนี้เลยหรือเปล่าคะพี่แนน
ตู้เสื้อผ้านี่จะเป็นมาตรฐานโครงการค่ะสำหรับห้องนอนใหญ่เราจะให้เป็นรูปแบบนี้เลย
ก็คือบิวมาให้เลยสวยๆเลย
ถูกต้องค่ะ
ใช่ไหมคะ แล้วต่อไปเนี่ยเราจะไปดูเป็นห้องนอนเล็กใช่ไหมคะพี่แนน
ใช่ค่ะ ตัวสำหรับห้องนอนเล็กจะอยู่ทางด้านนี้เลยค่ะน้องแจมมาชมกันเลย
โอ้โหพี่แนนคะห้องนอนเล็กรู้สึกว่ายังกว้างเลยไม่เหมือนห้องนอนเล็กที่อื่นเนาะที่จะแบบแคบวางได้แค่เตียง 3.5ฟุต
ใช่ ใช่ค่ะ ไม่น้อยหน้าห้องนอนใหญ่เลย
ก็คือวาง5ฟุตได้เลย
<laughs> สบายสบายค่ะ ตรงนี้แบบอนาคตแบบเอ๊ะตอนเด็กๆลูกอยู่ได้โตมาก็ยังอยู่ได้สบายสบายเหมือนเดิม
แล้วก็ ก็อยู่ได้สบายใช่เพราะมันเป็นห้องที่แบบค่อนข้างที่จะ
ใช่ค่ะห้องหน้ากว้างด้วยนะคะแล้วก็กระจกตรงนี้ก็ค่อนข้างโปร่ง
กว้าง ใช่ ก็คือเป็นเต็มบานเหมือนกัน
ค่ะรับแสงธรรมชาติได้สบายสบายเลย
โอเคค่ะงั้นเดี๋ยวเราไปห้องสุดท้ายใช่ไหมคะพี่แนนอ๋อ
ค่ะ
เราต้องไปดูเป็นห้องครัวก่อน
ตรงนี้ ใช่ค่ะแล้วก็ตรงนี้จะเป็นห้องน้ำที่2นะคะสำหรับห้องนอนเล็กนะคะแล้วก็สำหรับห้องนั่งเล่นตรงนี้เผื่อมีใครมาเยี่ยมที่บ้านก็ใช้ห้องน้ำด้านนี้เลยสะดวกมากๆค่ะ
ค่ะ อืม อืม ก็คือห้องน้ำจะเป็นฟังก์ชันที่เหมือนกับห้องนอน ห้องน้ำห้องไทป์อื่น
ห้องนอนเล็กอ่าใช่ค่ะ
อ๋อใช่ค่ะแล้วนี่จะเป็นห้องครัวใช่ไหมคะ
ค่ะสำหรับห้องครัวที่นี่ค่ะจุดเด่นสำหรับห้องครัวที่นี่จะเป็นห้องนอนที่เป็นครัวปิดนะคะเวลาเราทำอาหารเนี่ย
อืม ก็กลัวกลิ่นเหม็นเนาะแล้วก็
กลิ่นไม่ออกแน่นอน
ปิดได้เลย
ใช่ค่ะมีทั้งประตูกระจกนะคะแล้วเราก็มีที่ดูดควันให้ด้วยเพราะฉะนั้นกลิ่นไม่ออกแน่นอน
อืมก็คือทำอาหารพวกกลิ่นแรงแบบกะเพราอย่างเงี้ยได้เลย
อ่าใช่ค่ะก็คือแล้วก็ให้ในส่วนของเตาไฟฟ้าที่ดูดควันนะคะซิงค์ล้างจานและที่พิเศษอีกอย่างหนึ่งค่ะตรงนี้จะเป็นเครื่องกรองน้ำนะคะแบบก๊อก
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะคะของ Mitsubishi ค่ะตัวนี้จะช่วยกำจัดพวกเชื้อแบคทีเรียขนาดเล็กมากๆนะคะจะกรองน้ำดื่มค่อนข้างสะอาดค่ะแต่ว่าที่สำคัญก็คือยังคงประโยชน์ของแร่ธาตุอยู่ด้วย
อืม ก็คือสามารถเป็นแทนเครื่องกรองน้ำได้เลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ก็คือดื่มได้สบายเลย
สบายๆเลยค่ะแล้วก็ยังคงประโยชน์แร่ธาตุด้วย
อันนี้ให้ฟรีเลยใช่ไหมคะ
ให้ฟรีทุกยูนิตค่ะตรงนี้
อืมสุดยอดมากๆเลยค่ะพี่แนน
ค่ะ
งั้นเดี๋ยวต่อไปเราจะเป็นดูเป็นห้อง
ห้องรูปแบบ loft ค่ะที่เมื่อสักครู่พี่บอกว่าเป็นไฮไลท์ของโครงการเราก่อนอื่นนะคะน้องแจ๋มเรามาดูบรรยากาศสำนักงานขายของเราก่อนค่ะ
เป็น loft เป็นไฮไลท์ใช่ไหมคะ โอเคค่ะ ว่าโปร่งโล่งสบายแค่ไหนใช่ไหมคะพี่
ใช่ค่ะน้องแจ๋ม ตัวสำนักงานขายของเราค่ะจะตั้งอยู่บริเวณปากซอยเอกมัยซอย8นะคะถ้าลูกค้ามาจากทางสุขุมวิทค่ะขับตรงเข้ามานะคะประมาณสัก500-600 เมตร จะเจอบิ๊กซีอยู่ทางด้านขวามือนะคะโครงการของเราจะอยู่ติดกับบิ๊กซีค่ะพอเลยบิ๊กซีมาเลี้ยวเข้าซอยได้เลยจอดด้านหลังสำนักงานขายนะคะหรือว่าถ้าลูกค้ามาจากทางด้านฝั่งเพชรบุรีค่ะหรือว่าทางทองหล่อซอย10นะคะขับตรงมาค่ะมุ่งหน้าไปทางถนนสุขุมวิท ซ้ายมือนะคะจะเป็นเฮลแลนด์ พอเจอเฮลแลนด์ปุ๊บลูกค้าชิดซ้ายได้เลยค่ะ เราก็เตรียมเลี้ยวเข้าเอกมัยซอย8เหมือนกัน
ก็คือสามารถมาเยี่ยมชมได้ทุกวันใช่ไหมคะพี่แนนตั้งแต่กี่โมงคะ
ใช่ค่ะทุกวันเลยค่ะน้องแจ๋มเราเปิดทุกวันตั้งแต่9โมงเช้าถึง6โมงเย็นค่ะ
ค่ะก็หรือว่าลูกค้านะคะสามารถ add ไลน์ add เข้ามาสอบถามกันได้ก่อนเลยใช่ไหมคะพี่แนน
ใช่เลยหรือถ้าลูกค้าท่านไหนค่ะอยากจะนัดก่อนเข้าชมโครงการนะคะหรือต้องการข้อมูลเบื้องต้นก่อนนะคะสามารถ add ไลน์มาได้ค่ะที่ Line @RP2002 ค่ะ
คุณผู้ชมนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะไลฟ์นี้ให้เป็นสาธารณะนะคะเราจะสุ่มผู้โชคดีค่ะจำนวน3รางวัลค่ะเพื่อแจกเป็นบัตรดูหนังของ Major Cineplex นะคะสามารถดูได้ทุกเรื่องทุกรอบทุกสาขาเลยค่ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กันเยอะๆนะคะ
ห้องสุดท้ายที่พี่จะพาไปดูกันนะคะ
ค่ะ
สำหรับห้องนี้จะเป็นห้องพิเศษที่พี่บอกไปเมื่อตอนแรกเลยเป็นห้อง loft ค่ะขนาดพื้นที่ใช้สอยด้านล่างเนี่ยอยู่ที่ประมาณ32ตารางเมตรนะคะแล้วด้านบนค่ะอีก12ตารางเมตรกว้างมากๆเลย
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะก็คืออันนี้เราเข้ามาถึงเราจะเจอเป็นครัวก่อน
เป็นชุดครัวด้านนี้ค่ะ
ค่ะพี่แนนคะอันนี้มันรู้สึกว่ามันความเป็น loft เนี่ยมันก็จะโปร่งโล่งใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะสำหรับที่นี่เราให้เพดานสูงถึง 4.4 เมตรค่ะมันจะโปร่งเป็นพิเศษแล้วก็ตรงนี้ค่ะเราจะได้กระจกเต็มบานนะคะตั้งแต่บริเวณหน้าต่างตรงนี้ถึงข้างบนก็จะเป็นกระจกเต็มบานทำให้ลูกค้าโปร่งมากทำให้ดูโล่งมากยิ่งขึ้น
ถือว่า เพราะว่าโล่งมากๆค่ะนี่แจ่มเดินเข้ามาก็รู้สึกเหมือนโปร่งโล่งไม่อึดอัดเลย
ใช่ค่ะสำหรับห้องนี้ค่ะจะเป็นห้องลักษณะที่เป็น2ห้องนอน
ค่ะ
นะคะหรือว่าห้องด้านล่างตรงนี้ ลูกค้าสามารถปรับเป็นห้องทำงานหรือห้องนอนก็ได้ค่ะเพราะชั้นบนเรายังมีห้องนอนอีกหนึ่งห้องอยู่แล้ว
ค่ะ ก็คือห้องนี้คือสามารถปรับเปลี่ยนได้เลยว่าจะเป็นห้องทำงานก็ได้
หรือห้องทำงานห้องนอนก็ได้เลยใช่ค่ะ
ห้องนอนก็ได้เพราะว่าตรงนี้จะเป็น
ตรงนี้จะกั้นด้วยบานกระจกนะคะซึ่งเราจะมีอีกฟังก์ชันหนึ่งค่ะที่เราจะกั้นห้องด้วยผนังทึบนะคะสำหรับลูกค้าที่ต้องการความเป็นส่วนตัว
ห้องรับแขก อ๋อ ก็คือถ้าอยากทำเป็นห้องนอนเนี่ยก็กั้นเป็นผนังทึบได้เลยแต่ถ้าเป็นอยากให้เป็นห้องทำงานหรือว่าห้องอย่างอื่นก็เอาเป็นกระจกก็ได้ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะจะได้โล่งเนาะ
ใช่
ค่ะแล้วก็สำหรับทุกยูนิตของห้อง loft เราค่ะ
ค่ะ
เราจะมีห้องเก็บของบริเวณใต้บันไดด้วยนะคะตัวเนี้ยเป็นห้องกว้างเลยค่ะน้องแสม
ก็คือสามารถใส่
ทำ built-in ตู้รองเท้าได้หรือว่าใส่ถุงกอล์ฟหรือว่าจักรยานเข้าไปทั้งคันยังได้เลยค่ะตรงนี้
ของ ก็คืออันนี้ได้ทุกยูนิตสำหรับห้อง loft เลย
ใช่ค่ะห้อง loft จะมีให้ทุกห้องเลย
ส่วนด้านนี้ก็จะเป็นห้องน้ำใช่ไหมคะพี่แนนห้องน้ำด้านล่าง
ห้องน้ำค่ะห้องน้ำก็คือจะฟังก์ชันเหมือนกับตัวหนึ่งห้องนอนของเราชั้นบนเมื่อสักครู่
ก็คือจะเหมือนกันหมดเลย
ใช่ค่ะเดี๋ยวพี่พาขึ้นไปดูชั้น2ของห้อง loft นะคะ
ได้ค่ะ อันนี้บันไดก็คือจะเป็นรูปแบบ
เป็นรูปแบบประมาณนี้เลยค่ะสำหรับตัวชั้นบนค่ะน้องแจมเป็นแบบนี้เลยชอบไหมคะ
ค่ะ พี่คือรู้สึกแจ่มรู้สึกว่ามันเป็น loft ที่ข้างบน ก็สูงข้างล่างก็ไม่อึดอัด
สูงใช่ไหม ใช่ค่ะเพราะว่าตัวพี่เองเนี่ย170เซน
ค่ะ
ความสูงระยะยังเหลือค่อนข้างเยอะตรงนี้อยู่ที่2เมตร20ค่ะคนตัวสูงๆไม่อึดอัดแน่นอน
อืม อืม ก็คือเกือบจะเท่ากับบางโครงการเนาะที่เป็นห้องหนึ่งห้องนอนอันนี้มัน 2 เมตร
ใช่ค่ะ
4แต่เนี้ยคือเป็นช
อ่า 2.2สำหรับชั้นลอย
ั้นบน ถือว่าแล้วก็มีกระจก
ใช่ค่ะตรงนี้ก็จะได้กระจกค่อนข้างกว้าง
สำหรับเป็น take view ใช่ไหมคะ อันนี้คือเตียงอะค่ะพี่แนนมันวางได้แบบ
6 ฟุตได้ค่ะสบายๆยังมีพื้นที่กว้างค่ะวางโต๊ะหัวเตียงแล้วก็ขยายไซส์เป็น6ฟุตได้เลย
6ฟุตยังได้เลยเพราะว่า เห็นนี่คือเราเดินเข้าไปก็ยัง พื้นที่กว้างเหลือ แล้วก็มีช่องตรงไอ้ตรง
ตรงระหว่างเตียงกับตู้เสื้อผ้าค่อนข้างกว้าง
ช่องว่างตรง ตู้เสื้อผ้า เป็นยังไงบ้างคะคุณผู้ชมสำหรับโครงการ The Rich เอกมัยถ้าคุณผู้ชมเห็นแล้วถูกใจเนี่ยสามารถแอดไลน์แอดเข้ามาปรึกษาเราได้เลยนะคะกับ @rp2002 ค่ะหรือว่าสามารถทัก inbox แล้วก็มาเราเข้ามาได้ค่ะเราจะมีเจ้าหน้าที่นะคะคอยให้คำปรึกษาคุณผู้ชมอยู่ค่ะ แล้วก่อนที่เราจะจากกันพี่แนนมีอะไรจะฝากถึงคุณผู้ชมไหมคะ
ค่ะคุณผู้ชมยังไงแนนฝากตัวโครงการ The Rich เอกมัยด้วยนะคะสำหรับตัวโครงการของเราค่ะจัดว่าเป็น Rare Item ในโซนเอกมัยตรงนี้เลยทุกคนต้องมีค่ะ
เพราะว่าของเราถือว่าสูงที่สุดเนาะพี่แนน
ใช่ค่ะวิวโปร่งโล่งทุกยูนิตค่ะ
ค่ะแล้วสำหรับวันนี้นะคะ EP ที่ 9 ของเราค่ะกับ The Rich เอกมัยนะคะก็จบลงไปแล้วค่ะสำหรับ EP ที่ 10 นั้นแจ่มจะพาคุณผู้ชมนะคะไปที่โครงการไหนนะคะอย่าลืมติดตามค่ะทุกวันศุกร์เวลาบ่าย 3 โมงนะคะสำหรับวันนี้ค่ะขอลาไปก่อนนะคะขอบคุณค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ